โอเคครับขอสวัสดีทุกคนครับ วันนี้ก็จะเป็นโลโลเนโลครับตามที่ขอเลยในคลิปวิลิต้าเนาะซึ่งตอนนั้นผมอัดคลิปของก่อนบล็อกออกมันอมหมดแล้วดิมันก็เลยอัดไม่ได้เนาะซึ่งก็เลยมาอัดในตอนนี้ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า deck มันเป็นยังไงกันบ้างครับ patch นี้ ก็หลังจากขึ้น DZ มาเนี่ยเราจะได้ของ sup คืออีตัวนี้ตัวเดียวเลยเนาะซึ่งก็คือตัว deck มันเนี่ย ตัวตีตัวเนี้ยผมมองว่ามันไม่เก่ง เพราะว่ามันทำแค่บวก5,000ซึ่ง turn หลังผมจะโยนมันทิ้งเลย เพราะว่าตัวตีตัวเนี้ยมันไม่ดี ถึงมันจะจั่วสองได้ก็ตามแต่ว่ามันต้องทิ้งมือหนึ่งอยู่ดีเนาะ ซึ่งผมอยากให้ถ้าเกิดมันจะทิ้งจริงๆอ่ะขอจั่วสองก่อนแล้วค่อยทิ้งได้ไหม คือทิ้งก่อนมันเลือกตัวเลือกยากนะบางทีเนาะประมาณนั้น ต่อมาอีกสองตัวเนี้ย ค่อนข้างเก่งนะผมว่า ประโยชน์มันคนละอย่างเนาะคือคนนี้สามารถ search order ได้ สอง ตัวนี้สามารถปูบอร์ดต้นเกมไปลุมกระทืบเขาได้นะครับ ก็ค่อนข้างเก่งเช่นกันนะฮะ ส่วนที่เหลือก็จะเป็น ของนอก deck แล้วนะ ที่ช่วยให้ deck มันอยู่ได้ฮะ โอเคมาเริ่มกันเลยฮะศูนย์ครับ เริ่มหลังจั่วหนึ่งนะฮะหนึ่งเนี่ยเวลาโดนสอง ride ทับนะฮะสามารถ search เพลงเกรดหนึ่งเนี่ยจากมือหรือ deck ก็ได้แปะ ถ้าเกิดแปะจากมือจั่วหนึ่งครับ ต่อมาเกรดสองครับ ถ้าเกิดใน order zone เนี่ย มีเพลงไหนอยู่จะบวก5,000ครับคือตัวมันจะตี15นั่นเอง ต่อมาครับเวลาโดน ride สามารถหาเพลงเกรดสองจากมือหรือ deck ก็ได้ แปะจากมือจั่วหนึ่งครับ แปะจาก deck สับกองไม่มีอะไรนะ ต่อมาหน้า van ตัวเดดอัพครับ ตัวนี้นะเป็นชุดตัวเก่าเนาะ ก็คือเวลา ride ทับอะ สามารถเป็น persona ได้นะประมาณนั้นครับ แต่ว่า ถ้าเกิดคุณโดนแบ็กไมล์กด ulti ใส่เนี่ย ตรงนี้จะหายนะ มันทำให้เราเพอไม่ได้นะครับ ประมาณนั้น ถ้าเกิดในกรณีที่เราใช้ร่างเก่ายืน van แล้ว ride ไม่สิต้องบอกว่ายืนร่างใหม่ แล้ว ride ร่างเก่าครับเนี่ยเพอจะไม่ติดเพราะว่าเทคนี้มันหายนะ ประมาณนั้นครับ ต่อมาเวลาลง van ครับ เปิด top 5 call ตัวหนึ่งเกรดสามลงไปได้ตัวหนึ่งครับ ก็คือมันปูบอร์ดได้นะ ต่อมาเวลาตีครับ เราสามารถเลือกเพลงใน order zone เนี่ยสั่งร้องเพลงได้ทีหนึ่ง ถ้าเกิดฝ่ายข้ามเนี่ยเป็นเกรดสามขึ้นไปครับ soul blast หนึ่งเกรดสามติดโลโลเนโลครับ แล้วตัวมันเนี่ยจะบวกหนึ่งได้ฝ่ายข้ามไม่สามารถปา PG ได้ครับ ก็คือเหมือนร่างแรกกันแหละแต่ว่าตัวนี้มันจะมีค่า cost คือต้อง soul blast ร่างเกรดสามออกเนาะซึ่งถามว่ามันทำได้ใน ride แรกไหมได้ครับ โดยการใช้ตัวนี้เดี๋ยวผมจะบอกให้เนาะซึ่งคลิปเก่าๆก็คือบอกไปแล้วเนาะนะฮะแต่ก็มันนานมาแล้วนะ ต่อมาตัวนี้ครับ CB1 ครับสามารถสั่งร้องเพลงได้ทีหนึ่ง ต่อมาเวลาเขาตีครับ ถ้าเกิดเรามีเพลงอย่างคว่ำอยู่2ใบ สามารถเลือกเพลง1ใบครับที่หงายอยู่สั่งร้องเพลงได้ทีหนึ่งครับ แล้วก็ฝ่ายข้ามเนี่ยไม่สามารถปา PG จากมือได้ครับ ใน pattern นี้เนาะประมาณนั้นครับ ต่อมาคนนี้ครับบอกว่าเวลาตี ถ้าเกิด van เก่าร้องเพลง turn นี้ครับ มันจะบวก5,000 CB1 ครับทิ้งมือ1แล้วก็จั่ว2นะ ต่อมาครับตัวแบบเนชั่นชมพูครับ มันบอกว่าเวลาตีเนี่ยเลือกบอร์ดกี่ตัวก็ได้ ถ้าเกิดทั้งหมดที่เลือกเนี่ยชื่อต่างกัน3ใบขึ้นไปบวก5,000ครับ4ใบขึ้นไปครับจบ battle เนี่ยยกบอร์ดหนึ่งตัวขึ้นมือได้ครับค่อนข้างโหดนะฮะตัวนี้ ต่อมาครับ คนนี้บอกว่า เวลาลง rear guard ครับนอกเหนือจากช่วง battle phase นะ van เป็นโลโลเนโลครับแล้วก็มีเพลงเนี่ยเข้า order zone turn นี้ สามารถ Energy Blast 3ได้ครับ หลังจากนั้นครับเปิด top 5 นะ พอ1ใบครับที่ชื่อต่างจากมันเกรดไม่เกิน van ลงมาได้ตัวหนึ่ง ต่อมาใน turn เราถ้าเกิดใน order zone เนี่ยมีเพลงคว่ำอยู่2ใบมันจะบวก10,000ครับซึ่งตัวมันคือ turn เพอเนี่ยมันจะตี20,000เลยนั่นเองไม่รวมอย่างอื่นนะ ต่อมาวัชบัคครับ cycle เนี่ยต้องเป็นใบนี้เท่านั้นเลยนะฮะ มันบอกว่าเวลาโดนทิ้งในช่วง ride phase ครับ soul blast 1วิ่งกลับได้กองจั่ว1ได้ครับ ลงมา turn เพอ CB 1ครับเลือก vanguard ได้เทคคือแถวหน้าปั่น5,000ทั้ง turn ครับ ต่อมามาริโลครับบอกว่า ถ้าเกิดใน order zone เนี่ยมีเพลงคว่ำอยู่2ใบเหมือนกันครับบวก10,000นะ ต่อมาใน turn ที่มันลงมานะ เราสามารถจ่ายเป็น soul blast ได้ถ้าเกิดเราเพอ turn นี้แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้เพอใช่ไหมเราสามารถเอามือ1ใบยัด soul ได้แล้ว search deck 1ใบที่เป็นเพลงนะ ก็คือถ้าเกิด turn เพอเราสามารถทำได้2อย่างเลยคือ จะ soul blast หรือว่าจะเอามือยัด soul ก็ได้แล้วแต่เลยแต่ว่าถ้าเกิดไม่ใช่ turn เพอเนี่ย บังคับยัดมือเนาะประมาณนั้น แต่ตัวมันก็ค่อนข้างเก่งอะนะก็สามารถ search เพลงเกรด3ได้เลยนะจริงๆมัน search เกรดอะไรก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะ search เกรด3ไงเพราะว่าผมใส่น้อยนะ ต่อมาใบนี้ครับ soul blast 1 search ได้1ใบครับที่เป็น Only My State ครับเอาเข้า order zone เลยอันนี้ไม่นับโควต้าออเดอร์นะเพราะว่ามันเป็นการแปะไม่ใช่การเล่นนะฮะ ต่อมา เวลามันโดนเลือกโดยเฮกออเดอร์ใบนั้นมันจะบวก5,000ต่อมาตัวนี้ครับบอกว่าเวลา boost ถ้าเกิด vanguard ร้องเพลง turn นี้จะปรับ5,000แต่ว่าถ้าเกิดอยู่หลัง van มันจะ counter charge ได้ด้วยซึ่งก็คืออยู่เลนไหนก็ตามอ่ะมันจะ boost 11,000ใช่ไหมแต่ว่า ถ้าเกิดอยู่หลัง van เนี่ย มันสามารถหงาย dam แถมได้ด้วยซึ่งผมใส่ติดไว้ใบเดียวเพราะว่า deck มันกิน dam ไม่เยอะขนาดนั้นนะ ต่อมาครับ PG มือหนึ่งใบต่ำกว่าไม่ต้องทิ้งมือนะครับตรงนี้ ยูอิกะครับ เวลามีคนอื่นเนี่ยลงคอลัมน์อยู่กับเขาครับแล้วฝั่งข้างเนี่ยมันเกรด3ตัวมันจะบวก5,000ครับ ตอนจบ battle ครับที่มัน boost ให้ rear guard เนาะสามารถ soul blast ครับแล้วก็เลือกไอ้ตัวที่โดน boost ขึ้นมือได้ ต่อมาครับก็เป็น trigger เนาะ critical 8แน่นอนครับ heal 4 draw 3ครับเพราะว่า deck นี้ตอนต้นเกมมันเติมมือไม่ได้จนกว่าจะขึ้นเกรด3เลยนั่นเอง ก็ใบนี้ก็ฝั่งข้ามเนี่ยเป็นเกรด3ขึ้นไปครับ shield บวก5,000ครับ ต่อมา over เนี่ยแนะนำว่าเป็นใบนี้อย่างเดียวฮะ มันบอกว่าเลือกหลุม1ใบขึ้นมือแล้วก็เลือกคนหนึ่งบวกคิใบนี้มันแรงที่สุดแล้วครับ เพราะว่า deck เรามันอยากได้คีมากกว่านะเอาจริงๆถ้าเกิดคีมันใส่ได้12ใบอะ deck นี้ไม่ก็ใส่12ไว้เอาจริง ต่อมาครับใบนี้ ตอนที่เรายังไม่มีไฟเลกาลิสเนี่ยผมจะใช้ใบนี้นะใบนี้บอกว่า เราสามารถจ่ายคอร์สการเล่นเนี่ยคือ CB1 หรือว่า Energy Bar 3ก็ได้จั่ว1ครับสั่งรีมูฟมันออกนะฮะ แล้วก็เลือกคนหนึ่งครับเลือก vanguard นะบวก 15,000แต่ว่าถ้าเกิดเราบายการ์ดชื่อเหมือนกับ vanguard เนี่ย มันจะบวก 25,000 แทนคือตัวมันเนี่ยชิว 25,000 เลยนะค่อนข้างแรงฮะ ต่อมาอีกเทคหนึ่งครับคือไซเคิลจีเลย เวลาลนทิ้งจากมือครับเป็นค่า cost ride deck นะ CB1 หรือ G bar 3จั่ว1ได้ครับแล้วก็รีมูฟตัวมันเนาะ ก็คือเราใช้เทคหนึ่งปุ๊บมันก็จะรีมูฟเลยนะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดต้นเกมขึ้นเราก็จะทิ้งแต่ว่าถ้าเกิดมันขึ้นมา late game เนี่ยเราก็เอาจะไปปาเป็น 25,000 นะสำหรับใบนี้นะฮะ ประมาณนั้นนะ ต่อมากระจกครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมี triple drive เราไม่ต้องทิ้งมือหนึ่งใบเป็นค่า cost PG นะ ใช้เสร็จก็รีมูฟจากเกมแต่ว่า van เราต้องไม่เกินเกรด3นะครับ ต่อมาใบนี้ครับบอกว่าเวลาเริ่มต้น battle phase ครับเราสามารถเลื่อนแถวหลังหนึ่งตัว ใบนั้นสามารถ boost ได้ ต่อมาก็ออเดอร์ของพวกมันเนาะใบนี้บอกว่าเข้า order zone เนี่ยสามารถเลือกเพลงที่คว่ำอยู่หงายได้หนึ่งใบครับหรือจะไม่หงายก็ได้ ต่อมาเวลามันโดนร้องเพลงครับ เราเลือกบอร์ดแล้วเนี่ยตามจำนวนเพลงที่คว่ำอยู่นะฮะ แล้วสั่งลุกได้ครับ แล้ว vanguard ของเราเนี่ยจะบวก 10,000 ต่อ1ตัวที่ลุกขึ้นมาครับซึ่งก็คือสมมติลุก2ตัวเนี่ยจะบวก 20,000 นั่นเอง ต่อมาตัวนี้เวลาเข้า order zone ครับฝั่งตรงข้ามมีเกรด3จั่ว1ได้ครับ ต่อมาฮะ ถ้าเกิดโดนร้องเพลง vanguard เราจะบวกอีก1 critical ครับ ต่อมาใบนี้ใบสุดท้ายนะครับก็ เวลาโดนร้องเพลงจั่ว1 vanguard ปัด 5,000 ครับก็ list ของผมก็ประมาณนี้ครับก็หลักๆก็ไม่มีอะไรมากเราจะเอาออเดอร์แจก boost เนี่ยไปแจกให้ตัว2ตัวนี้เพราะว่า2ตัวเนี้ยมัน boost 20,000 นะค่อนข้างแรงฮะ ประมาณนี้ครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูgameplay ของ deck มันกันเลยฮะคลิปนี้โอเคครับไปกันเลยครับ โอเคครับขอสวัสดีทุกคนครับวันนี้ก็จะเป็นโรโลเนโลครับโอ้โหชิบหายเริ่มหลังว่าแบบเนี้ย ต้องดู deck เขาว่า deck อะไร เป็น3ใบนะฮะ
スタンドアップ、ヴァンガード。私のターン、ドロー。
โซเอล น่าจะเลเซลครับ
ライド。エネルギージェネレーターをセット。ターンエンド。私のターン、ドロー。
เข้า turn ของผมโอ้โห มือเนี่ยโหดมากๆต้นเกมขาดแค่ไอตัวปูบอร์ดเท่านั้นเอง ทิ้งไปเลยฮะ
エネルギージェネレーターをセット。
ให้ก่อนก็ได้ฮะเหมือนกันจั่ว2ฮะ
スキル発動。
จั่ว PG ได้อยู่
スキル発動。
จั่วอีก1ใบฮะ ได้ฮะ
コール。
พอตรงนี้ฮะ
ヴァンガードにアタック。
8,000 Vanguard ครับขอ 15,000 นะนี้
ノーガード。ドライブチェック。
ไม่มี trigger ฮะอุ้ย ทำไมไอ engine ที่แบบใส่ใบ2ใบมันขึ้นดีจริงๆฮะ
ダメージチェック。
ไม่มี trigger ครับเป็นอีตัวไงแดมฮะ
ヴァンガードにアタック。
8,000 ไปต่อครับ
ガード。ターンエンド。スタンドアンドドロー。ライド。
ทิ้งเป็นบิคอตตี้ครับก็จ่าย3จั่ว1ได้นะตรงนี้
スキル発動。
เดี๋ยวผมขอคิด turn หน้าไปนึงนะจริงๆ turn หน้ามันค่อนข้างแบบว่าแรงระดับหนึ่งเลยเพราะตรงกลางแรงอยู่แล้ว
スキル発動。
ข้างๆนี่ก็ไม่แพ้กันฮะข้างๆนี่คือผ่าน trigger ได้อะ ถึงเกมนี้เราจะไม่มีไอตัว full board ก็ตามแต่ว่ามือเนี่ยพร้อมโคตรๆในการตีเลยเว้ย
メリオルコール。コール。ヴァンガードにアタック。ノーガード。
รับครับเข้ามาเลยฮะ
ダメージチェック。ドロートリガー。
ได้นะฮะ draw trigger ฮะ แจ๋ว่าจั่วหนึ่งฮะ
パワープラス。
จั่วหน้า van เข้ามาทำไม deck นี้มันดูแปลกๆวะ หน้า van แม่งรักแปลกๆ
ヴァンガードにアタック。ノーガード。
รับเข้ามาเลยครับ
ドライブチェック。
5,000นั่นก็ได้เดียว ขออนุญาตปล่อยรัวๆนะตรงนี้
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
ถ้าได้ดออีกใบมันจะดีมากเลยแต่ไม่เป็นไร
クリティカルプラス。パワープラス。ターンエンド。私のターン。ドロー。
อ๋อจุดนี้ขึ้นมาเหรอไม่แย่นะ ตรงนี้เนี่ย เราจะเลือกทิ้งหน้าแวนหรือว่ามันริโลก็ได้นะครับแต่ผมคิดว่านะ การที่เราได้เพอร์ทีหลังเนี่ยค่อนข้างช้านะฮะทิ้งหน้าแวนไปเลยเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีก
ライド。
skill ครับ
スキル発動。
แปะจากมือได้เลยครับแต่ผมอยากเปิด deck อะ มันไม่มีหรอกใน deck อะ Set order ครับ แล้วก็จั่ว1ใบครับ จั่วฟานเซตขึ้นมาเหรอไม่แย่หรอก โอเคครับเราผมจะเริ่มแล้วนะ พอฟานเซตลงไปครับ ต่อมาฮะ พอคนนี้ออกมา
コール。
Soul Blast 1ครับ ไปออเดอร์ไปนี้ฮะ ประมาณนี้นะครับ
コール。
เอาประมาณนี้ครับ
コール。
skill ใบนี้ครับ
発動。
ชี้หลังคนหนึ่งครับแจก boost นะฮะแน่นอนครับชี้คนนี้คนนี้บอกว่าเวลาโดนชี้โดยไอออเดอร์ใบนี้มันจะบวกอีก 5,000 ครับ
ヴァンガードにアタック。
23,000กันครับ
ノーガード。ドライブチェック。
ไม่มี trigger ฮะเป็น PG นะ
ダメージチェック。よし、フロントトリガー。パワープラス。ヴァンガードにアタック。
ตีไปเลยฮะ skill ทำงานครับเราไม่จำเป็นต้องชี้4นะชี้3พอ
スキル発動。パワープラス。
23,000ครับของ 5,000 แน่นอนครับว่าอีกข้างหนึ่งแรงกว่ามากๆ
インターセプト。ヴァンガードにアタック。
skill ฟันเซตเช่นเดิมฮะแต่รอบนี้อาจจะชี้4ก็ได้นะ1ครับ2ครับ3เฮ้ยแต่ว่า4ไม่ได้ดิ ชื่อมันเฮ้ยครบดิครบดิ
パワープラス。
อันนี้ขอ 15,000 ครับ
ガード。
จบ battle ครับ
スキル発動。
งัดเฟนเซตเรือนโน้นครับขึ้นมือได้เลยฮะ
スタンドアンドドロー。
จริงๆจะไม่งัดก็ได้นะแต่ว่าถ้าเกิดเรางัดอะ turn หน้าลงมาใหม่ยูกะมันจะได้พลังนะ
ライド。
เลเซเอลฮะ
スキル発動。
skill ครับมันสามารถชุบคนหนึ่งขึ้นจากหลุมได้จะเป็นเกรด2ลงไปฮะ
スペリオルコール。コール。
ヴァンガードにアタック。
5,000ครับ
インターセプト。
ผมขอดูหลุมกันหน่อยสิ
スキル発動。
เอเนจีบาร์3เข้าโซครับจั่ว1ดูท็อปแล้วก็เลือกได้ว่าไว้บนไว้ล่างนะไว้บนเนาะ
ヴァンガードにアタック。スキル発動。スペリオルコール。
พอเป็นเนบิลิสครับเนบิลิสลงมาจะบวกอีก 10,000ครับ
スキル発動。パワープラス。
ผมรับก็เลยแล้วกันฮะ
ノーガード。ドライブチェック。よし、フロントトリガー。
เป็นฟรอนต์ฮะ
パワープラス。ドライブチェック。
ไม่มีเกอร์ครับเป็นบิคอตตี้ฮะ
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
คิติคอลทิกเกอร์ครับ แจ๋วอยู่นะ มันจะทำให้ข้างหนึ่งเรากัด5,000ได้ฮะแล้วอีกข้างก็ปล่อยไป
クリティカルプラス。パワープラス。ヴァンガードにアタック。
ให้5,000ไปเลยฮะ
ガード。ヴァンガードにアタック。
อันนี้รับเลยฮะไม่มี15,000เลย
ノーガード。ダメージチェック。
ใบมีทิกเกอร์ฮะโอ้ยใบนี้เล็กเหลือใบหนึ่งนะ
ターンエンド。私のターン。ドロー。
ทิ้ง front set ไปเลยนะเยอะเกินนะ คนนี้บอก5,000 ครับ
スキル発動。パワープラス。
skill คนนี้ครับแปะออเดอร์นะ ได้จั่วหนึ่งครับ
スキル発動。
จะได้นะจั่วใบนี้
スキル発動。
พอได้ตัวหนึ่งละ น่าสนใจนะใบนี้ใบนี้น่าสนใจ เอาวอชเชอร์บัคครับ
スペリオルコール。コール。
สกิลบวก5,000 ครับ
スキル発動。パワープラス。
จ่าย7จั่ว1เลยฮะจั่วคีไม่แย่ เข้า battle phase ครับ ที่คนนี้ครับเหมือนเดิม
ヴァンガードにアタック。
26,000ครับ
スキル発動。
เอาใบนี้เหมือนเดิมฮะ
スキル発動。
บวกอีก5,000ครับ
パワープラス。ノーガード。ドライブチェック。
ไม่มี trigger ครับไม่ตัวโจฮะมาช้านิดนึงฮะอันนี้
ドライブチェック。
ไม่มี trigger ฮะ union ฮะ
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
Critical ฮะแล้วเขาจะกราบเราง่ายขึ้นระดับหนึ่งฮะ
クリティカルプラス。
เพราะเดิมทีมันก็ไม่ค่อยแรงอยู่แล้วนะ
パワープラス。ヴァンガードにアタック。
25,000ครับวันกลับ
スキル発動。ガード。ヴァンガードにアタック。
28,000ข้างนี้
スキル発動。パワープラス。ノーガード。ダメージチェック。クリティカルトリガー。
Double คีเลยนะผมขอดูคีในหลุมกันนิดนึงดิ ไปเดียวใช่ไหมตอนนี้
クリティカルプラス。
มือเราพอได้นะเพราะเรามี Union the Sky นะตอนนี้นะ
パワープラス。
skill front set ครับ skill ใครก่อนก็ได้ครับไม่มีผลมากถึงบอร์ดเราจะ
スキル発動。
ชื่อต่างไม่ครบแล้วแต่ skill front set มันทำงานไปแล้วนะมันไม่มีผลเหมือนกันนะอันนี้ เอาคนนี้ขึ้นมือครับ ยูริกาครับ
スキル発動。ターンエンド。スタンドドロー。ペルソナライド。
เธอเป็นร่างแรกเนาะ เราจะรับได้ทีหนึ่งนะ
ヴァンガードにアタック。
ใช่เราจะรับได้ทีหนึ่ง
ガード。ヴァンガードにアタック。ガード。
23,000ฮะ
スキル発動。
เอาไว้ท็อปได้ด้วยนะ
ヴァンガードにアタック。スキル発動。
พอได้ไม่เกินแดมก็คือ4เกตนะตอนนี้
スペリオルコール。スキル発動。パワープラス。
บวก10,000ฮะเนบิลิสฮะ เอา PG ไปเลยฮะ
スキル発動。完全ガード。ドライブチェック。
วีต้าครับ
ドライブチェック。
ไม่มี trigger ฮะ
ヴァンガードにアタック。ノーガード。
ปล่อยเลยฮะไม่ต้องสนใจฮะขึ้น5แดมไปเลยฮะ
ダメージチェック。ドロートリガー。
ดอ trigger ครับใช้ได้ฮะ
パワープラス。
ตัวฮิวขึ้นมาด้วย
スキル発動。
เราทำได้แค่ไหนไงแต่แดมนะตอนนี้เพราะว่า จี้หมดแล้วตอนนี้เนเบลิสกดอะไรไม่ได้แล้วนะ
ターンエンド。私のターン。ドロー。
เชิญผมครับ ลาซาด้าอะไรครับ
ペルソナライド。
สกิลยูกะครับบวก5,000ได้ครับ
スキル発動。パワープラス。
set order ครับ
スセットオーダー。
ไม่จำเป็นต้องก่อนนะอันนี้ skill Vanguard ครับ
スキル発動。
1 counter blast ครับ ชี้ใบบวกคีนะ
スキル発動。クリティカルプラス。
บวก1 critical ครับ เอาล่ะผมจะลำแล้วนะ พอตรงนี้ครับ skill ใครก่อนก็ได้เหมือนกันแค่นี้
パワープラス。
บวก5,000ครับ skill ตัวหน้าถ้าเกิดมีเพลงเข้า order zone turn นี้ energy blast 3 ครับ
スキル 発動。
สุดยอดครับ deck
スペリオルコール。
skill วอชเชอร์บัคครับ
スキル発動。
บัวแหวหน้าฮะยังไม่จบครับ
コール。
CB 1อีกรอบนะฮะ ประมาณนี้ฮะ skill ทำงานครับ เอามือยัดโซ่ครับ
スキル発動。
ตีได้เลยครับ skill ใบนี้ชี้หลังเหมือนเดิมฮะ boost ได้นะ
ヴァンガードにアタッ
40,000 Vanguard ครับ
ク。ノーガード。ダメージチェック。ヴァンガードにアタック。
40,000 Vanguard ครับ
ガード。ヴァンガードにアタック。
46,000 Vanguard ครับ skill ตัวนี้
スキル発動。
ถ้าเกิดมีเพลงความ2ใบเนี่ยจะร้องเพลงได้อีกรอบนึงฮะแล้วก็ห้าม PG ด้วย turn นี้
スキル発動。
ไม่ใช่ turn นี้สิรอบนี้แต่พอไป turn นี้แหละ ลุกได้2ตัวครับ
パワープラス。
บวย 20,000ครับ
スキル発動。
ガード、ドライブチェック。ドロートリガー。
Draw trigger ครับ
パワープラス。ドライブチェック。クリティカルトリ ガー。
Critical trigger ครับ
クリティカルプラス。パワープラス。ダメージチェック。
เรียบร้อยฮะ
逆転勝利、マジ飯うま。
ประมาณนี้ครับโลโลเนโลเนาะก็อันนี้จริงๆของมันมาไม่ครบก็เลยยังไม่ทำปกติคิดว่าจะทำบล็อก6แต่ว่าบล็อก6เนี่ยมันก็ได้เพิ่มแค่ใบเดียวเนาะมันเป็นใบที่ช่วยปูบอร์ดแต่ว่าเดี๋ยวตัวนั้นผมน่าจะอธิบายช่วยอะไรให้ครบแล้วเนาะประมาณนั้นโอเคงั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ